ต้นโรงงานม้าลาย เป็นต้นไม้ล้มลุก อายุหลายปี อวบน้ำลำต้นเตี้ย แผ่ออกเป็นรัศมี ใบมีรูปแบบใบเดี่ยว เรียงเวียนรูปเรียวยาว ปลายแหลม แล้วแต่สีของชนิด มีถิ่นกำเนิดที่แอฟริกา การปลูกเลี้ยง เป็นดินร่วนปนทรายต้องการน้ำปานกลางถึงน้ำน้อย ทนแล้ง ชอบแดดร่มรำไร การขยายพันธุ์ การเพาะเมล็ด แยกหน่อปักชำใบ ปักชำยอด ส่วนมากจะใช้ในการปลูกประดับ